ไม่ให้น้ำเอามากินเลย
สุขเต็มสิบ
วันหิวน้ำก็ไม่ให้
จริงเพราะว่ามันจะสวย
ให้ซื้อตลอด ไม่เอาน้ำขึ้นมาขวดน้ำจังเลย
อยู่ตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวฉันถอยไป เห็นเต็มตัวก็ได้ เฮียเขารอ
เออ
คนน้อยไม่ได้ เออหนูนี่สวยอยู่
ทีละเซตทีละเซต ไปขวา
เว้ย
มาเร็วไปหาน้ำ
ว่าลงไปหาน้ำไปหาน้ำ
ใช่ได้ถ่ายตอนก่อน ใช้วิธีทำนี้ เดี๋ยวเราจะใช้วิธีว้า อ่ะป้านนท์มานี่หน่อยอ่ะ
ไหน
จูงมือนนท์ข้างหนึ่งแล้ว เราหลับตาเนี่ยมันจะวาร์ปเพิ่มพื้นที่ไปแบบไกลไกลแบบว่าประมาณ10 เมตรหนึ่งสอง
ไม่อย่าบังดิไม่ก็รู้ว่ามันทำอะไรไม่จะบังทำไม
เดินสอง
หนึ่งสอง มันมาไกลขึ้นป่ะ เฮ้ย นี่เราวาร์ปมานี่นะ
ก็อุ้มนนท์
โอ้
ก็แขวนนนไว้อ่ะ
แล้วฝั่งนู้นมันคือ หมายถึงว่าเป็นหนึ่ง ทางหนึ่งเลี้ยวไปร้านหา
แล้วเด็กนั่งขอบปูนฝั่งนี้นะครับ เอาเมฆไปปลดสลิงสิ เออเอาสองเส้น
โอเคเส้นใหญ่หรือเส้นเล็ก
เปล่าเดี๋ยวมีที่ให้ข้ามตรงนั้นตรงกลาง
เหรอ
กลางสุดอ่ะจะมีที่ให้ข้ามได้
ถ้าฝั่งนู้นมันจะดีกว่าเยอะเลยไง
ไม่ดีหรอกเขาก็
นี่เขาไล่แล้วเห็นไหม ใช่ป่ะนี่ไล่ป่ะ
ไม่ได้ไล่ไม่ได้ไล่นำขบวนคือมาถึงตรงนี้ได้ แต่ต้องไปขึ้นฝั่งนู้นแล้วมันก็เดินลงมาอีก
แล้วตอนเราเดินลงอ่ะ
ก็เดินทางนี้ ขึ้นมายังไงก็ลงอย่างนั้น เอาโอ้โหนั่นอะไรเนี่ย
เร็วเนาะคนนั้นอะ
คนนั้นใครนะ เด็กคนนั้นใครนะเรารู้จักป่ะ
ชูสองนิ้วชูสองนิ้ว
เออ
ชูสองนิ้ว
เออ
ลุงห่อได้ด้วย
เขาเหาะมาแล้วเนี่ย
เออเขาเหาะมาเป็นซุนของคง
แม่ขอจุงด้วยหนูอยาก
ร่างสุดท้ายเป็นอะไรรู้อ่ะ เป็นคนแก่นี่ไง ร่างสุดท้ายแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะมวดมวยมรณาแล้ว
เราต้องไป ถ้าเราไม่มีน้ำกินเราก็กระโดดน้ำลงอย่างนี้เหรอ
อ๋อ ใช่ ไม่ต้องให้เห็นมุมไม่นี่ดี
หนึ่งสองอ่ะเดี๋ยวนะ